สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูกระติ๊บในวิชาวิทยาศาสตร์กันนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูจะพาเด็กๆชั้นป .สี่ ทุกๆคนนะคะ มาทำแบบฝึกหัดค่ะในเรื่องของสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ สำหรับแบบฝึกหัดสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า แปดสิบสี่ นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดวันนี้เราจะมาทบทวนกันก่อนนะคะ เกี่ยวกับสมบัติทางกายภาพของวัสดุนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทนั่นเองนะคะ โดยประเภทที่หนึ่งนั่นก็คือ สมบัติด้านการมีความแข็งค่ะ ซึ่งวัสดุที่มีความแข็งจะทนต่อแรงขูดขีดนะคะ สมบัติที่สองก็คือมีสภาพยืดหยุ่นนะคะ มีสภาพยืดหยุ่นจะสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างเมื่อมีแรงมากระทำและสามารถกลับมาสู่สภาพเดิมได้นะคะ สมบัติข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สามนั่นก็คือการนำไฟฟ้านั่นเองค่ะ วัสดุที่นำไฟฟ้าได้จะให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ สมบัติด้านการนำความร้อนนะคะ ซึ่งวัสดุที่นำความร้อนจะร้อนได้เร็วค่ะ เมื่อได้รับความร้อนนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาทบทวนกันเสร็จแล้วต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันเลยค่ะ เปิดมาที่หน้า แปดสิบสี่ นะคะ นักเรียนจะเห็นแบบฝึกหัดนะคะ ซึ่งจะเป็นแบบฝึกหัดเรื่องสมบัติทางกายภาพของวัสดุค่ะ โดยข้อที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่าเด็กหญิงพัชรานะคะกำลังเลือกวัสดุเพื่อใช้ในการต่อวงจรไฟฟ้า นักเรียนคิดว่าเด็กหญิงพัชราควรเลือกวัสดุชนิดใดคะ เพราะเหตุใดเอ่ย อ่ะทีนี้เรามาดูกันทีละข้อนะคะ นักเรียนเห็นข้อ A ไหมคะ ตัว A นะคะ วัสดุที่เขาให้มาในข้อ A นั่นก็คือลวดทองแดงนั่นเองค่ะ นะคะ ข้อ B ก็คือแท่งไม้นะคะ ข้อ C คือเส้นด้ายนะคะ ส่วนข้อ D ข้อสุดท้ายคือสายยาง ทีนี้เรามาดูนะคะว่าสมบัติทางกายภาพของวัสดุที่เขากำหนดมาให้นะคะ มีคุณสมบัติในด้านใดบ้างนะคะ ข้อ A นะคะ ลวดทองแดง ลวดทองแดงนักเรียนคิดว่ามีสมบัติในด้านใดคะ เก่งมากค่ะ ลวดทองแดงนะคะ มีสมบัติในเรื่องของการนำไฟฟ้านั่นเองนะคะอ่ะจดไว้ก่อนนะ ข้อ A มีสมบัติในการนำไฟฟ้านะคะ ข้อ B แท่งไม้ มีสมบัติด้านใดคะ เก่งมากค่ะ มีสมบัตินั่นก็คือมีความแข็งนะคะ แต่ไม่นำไฟฟ้านะคะ ไม่มีสภาพยืดหยุ่นด้วยนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่ C นะคะ ข้อ C เนาะ ข้อ C นะคะ เป็นเส้นด้าย เส้นด้ายนักเรียนคิดว่ามีสมบัติทางกายภาพของวัสดุในด้านใดบ้างคะ อ่ะเส้นด้าย เส้นด้ายมีสภาพยืดหยุ่นนะคะ แต่ไม่ได้ยืดหยุ่นมาก ยืดหยุ่นได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ไม่มีความแข็งแล้วก็ไม่ได้นำไฟฟ้าด้วยนะคะ ส่วนข้อดีสายยางอ่ะมีลักษณะไงคะ อ่อนนุ่มยืดหยุ่นได้ใช่ไหมคะ แต่ไม่นำไฟฟ้าแล้วก็ไม่มีความแข็งเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเด็กหญิงพัชราควรเลือกวัสดุใดเพื่อใช้ในการต่อวงจรไฟฟ้าคะ ในการต่อวงจรไฟฟ้าต้องทำให้ไฟฟ้าสามารถไหลผ่านได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวัสดุที่มีการนำไฟฟ้าจึงควรเลือกมาใช้มากที่สุดนั่นก็คือข้อ เอ ลวดทองแดงนั่นเองนะคะ เพราะว่าทำมาจากโลหะสามารถนำไฟฟ้าได้นะคะ ข้อนี้เราก็ จะ ข้อนี้เราก็จะตอบข้อ เอ ลงไปนะคะ ระบายลงไปในช่องข้อ เอ เลยค่ะทีนี้มาดูข้อที่สองกันต่อนะคะ ข้อที่สองเขาบอกว่าคุณแม่ใช้มือจับช้อนนะคะ ที่วางอยู่ในถ้วยแกงจืดที่ปรุงสุกใหม่นะคะ ปรากฏว่าคุณแม่รู้สึกร้อนที่มือ เพราะเหตุใดจึงเกิดเหตุการณ์เช่นนี้คะ นักเรียนเห็นไหมคะ แกงจืดนะคะ จะมี ความร้อนอยู่ใช่ไหมคะ ก็จะมีความร้อนอยู่ในแกงจืดเนาะ ทีนี้ช้อนนะคะที่ทำจากโลหะ จุ่มลงไปในแกงจืด ซึ่งช้อนมีคุณสมบัติในด้านใดคะ เก่งมากค่ะ ช้อนตัวนี้มีคุณสมบัติในการนำความร้อนนะคะ เพราะว่าทำมาจากโลหะนะคะ สามารถนำความร้อนได้ เพราะฉะนั้นจากแกงจืดร้อนๆนะคะ ก็จะ ระบายความร้อนมาสู่ช้อนนะคะ พอเราเอามือไปจับที่ช้อนก็จะทำให้เรารู้สึกร้อนนั่นเองนะคะ คำตอบในข้อนี้ก็คือ เพราะว่าช้อนทำจากวัสดุประเภทโลหะ ซึ่งนำความร้อนได้นั่นเองนะคะ ทีนี้ข้อที่สามนะคะ โจทย์นะคะให้มาเป็นวัสดุอยู่สี่ชนิดนะคะ แล้วนำมาขูดกันดูว่าจะเกิดรอยในวัสดุใดบ้างนะคะ อันดับแรกเราจะมาวาดรูปวัสดุก่อนนะคะ สมมุตินะคะว่าวัสดุก มีลักษณะเป็นวงกลมนะคะ วัสดุขมี มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ วัสดุคเป็นสามเหลี่ยมนะคะ วัสดุงออ่ะเป็นรูปดาวแล้วกันนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เราได้วัสดุทั้งสี่ชนิดแล้ว เรามาดูจากโจทย์นะคะว่าเขาให้เราทำอะไรบ้างนะคะ โจทย์นะคะ บรรทัดแรกบอกว่าเมื่อนำวัสดุกไปขูดบนวัสดุขอนะคะ พบว่าเกิดรอยขูดบนวัสดุขอนะคะ อ่ะเราก็ทำรอยขูดไว้ก่อน นะคะ บรรทัดที่สองบอกว่าเมื่อนำวัสดุกไปขูดวัสดุคอนะคะ พบว่าเกิดรอยขูดนะคะ บนวัสดุก อ่ะทำรอยขูดไว้ก่อนนะคะ และบรรทัดสุดท้ายเมื่อนำวัสดุคอไปขูดวัสดุงอ พบว่าไม่เกิดรอยขูดบนวัสดุทั้งคู่นะคะอ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าจงเรียงลำดับความแข็งของวัสดุจากมากไปน้อย นักเรียนจะรู้ได้ยังไงคะว่าวัสดุใดมีความแข็งมากความแข็งน้อยนะคะอ่าเราจะทราบได้จากสมบัติความแข็งของวัตถุนั่นเองนะคะ ซึ่งวัตถุใดก็ตามนะคะที่มีความแข็งจะทนต่อแรงขูดขีดนะคะ ส่วนวัตถุใดที่มีความอ่อนกว่าก็จะเกิดรอยขูดขีดขึ้นมานั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันนะคะ วิเคราะห์กันดูว่าวัสดุใดนะคะที่ไม่เกิดรอยนั่นก็คือมีความแข็งนั่นเอง วัสดุใดบ้างคะเด็กๆที่ไม่เกิดรอย เก่งมากค่ะ วัสดุงอนะคะ แล้วก็วัสดุคอนั่นเองนะคะอ่าเราให้งอเป็นอันดับหนึ่งไว้ก่อนนะคะ ให้งอเป็นอันดับหนึ่งไว้เลยนะคะ เท่ากับคอเลยนะคะ ความแข็งเท่ากันเลยเพราะว่าขูดกันแล้วไม่มีรอยนั่นเองนะคะ ทีนี้วัสดุที่มีรอยต่อมานั่นก็คือวัสดุใดคะ วัสดุกอนะคะ วัสดุกอก็มีรอยนะ เพราะว่าเมื่อนำไปขูดกับวัสดุคอแล้วเกิดรอยใช่ไหมคะเนี่ยเกิดรอยนะคะ เราจะให้เป็นอันดับสองนะคะ อ่อนกว่าอันดับหนึ่งนะคะ ทีนี้สุดท้ายเลยก็คือวัสดุขอนะคะ เพราะว่าขูดกับตัววัตถุกอแล้วเกิดรอยนะคะ เราก็ใช้เป็นอันดับที่สามนั่นเองนะคะ ทีนี้เราก็มาเรียงลำดับจากมากไปน้อยเลย อันดับหนึ่งคือมีความแข็งมากที่สุดนั่นก็คือวัสดุงอแล้วก็วัสดุคอนะคะ จะมีความแข็งเท่ากันนะคะ หลังจากนั้นก็จะแข็งมากกว่าวัสดุกอนะคะ แล้วก็วัสดุกอก็จะแข็งมากกว่าวัสดุขอนั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ตอบประมาณนี้เลยค่ะ ต่อมาข้อที่สี่นะคะ ข้อสุดท้ายโจทย์บอกว่าถ้าเราออกแรงดึงยางยืดขอบกางเกงบ่อยๆครั้ง จะส่งผลต่อการยืดอย่างไรบ้าง เพราะเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นคะอ่านักเรียนมาดูนะคะ ในยางยืดของขอบกางเกงนะคะ จะมีคุณสมบัติด้านใดคะ เก่งมากค่ะ ตัวนี้ก็คือมีคุณสมบัติด้านการยืดหยุ่นได้นะคะ ทำไมถึงรู้ว่ายืดหยุ่นได้คะอ่าเพราะว่าเมื่อเราออกแรงกระทำกับวัตถุนะคะ กับวัสดุตัวนี้เนาะ เราสามารถเปลี่ยนรูปร่างของมันแล้วก็ให้มันกลับไปสู่สภาพเดิมได้ นักเรียนเคยดึงขอบกางเกงไหมคะ ยืดมันออกมาพอเราปล่อยมันก็จะกลับเข้าไปสู่สภาพเดิมใช่ไหมคะ แสดงว่าตัวขอบกางเกงนะคะ สามารถยืดหยุ่นได้นะคะ แล้วทำไมคะว่าการที่เราดึงบ่อยๆนะคะ จะทำให้ส่งผลต่อการยืดอย่างไรบ้างนะคะนั่นก็คือคำตอบก็คือว่าเวลาที่เราดึงบ่อยครั้งนะคะ ความยืดหยุ่นเนาะของวัตถุก็จะเกิดการเสื่อมสภาพลงเรื่อยๆนั่นเองนะคะ หากมีแรงมากระทำบ่อยครั้งนักเรียนก็ตอบไปประมาณนี้ได้เลยนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนะคะ เรื่องสมบัติทางกายภาพของวัสดุของเรานะคะ ก็ได้เสร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆคนไหนที่ทำแล้วอย่าลืมเช็คคำตอบกับคุณครูนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่ทำวันนี้ก็ทำไปพร้อมกับคุณครูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ